สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีพระสมเด็จมาให้ชมอีกตามเคยนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลนะครับองค์นี้ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่แปลกนะครับองค์นี้ เราไปชมกันเลยนะครับองค์นี้เนื้อจะออกอีกโซนหนึ่งนะครับองค์นี้ดูเนื้อแล้วน่าจะปีสองพันห้าร้อยนะครับองค์นี้เนื้อยังใหม่อยู่เลยไม่เก่าองค์นี้จะมีความหนึบนุ่มนะครับองค์นี้เป็นเนื้ออีกโซนหนึ่งนะครับด้านหลังจะเห็นเม็ดมวลสารนะครับด้านข้างจะมีรอยยุบเห็นมวลสารเยอะตรงนี้จะเป็นมีรอยบิ่นเนาะพระองค์นี้น่าจะจัดสร้างปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูจากเนื้อแล้วข้างจะมีรอยยุบรอยย่นครับของมวลสารนะครับด้านหลังก็จะมีเม็ดเล็กๆนะครับทั่วองค์พระนะครับ หลังก็จะมีรอย รอยปาดนะครับ นี่เขาว่าเรียก รอยหนอนด้น ปาดไปเม็ดมวลสารก็วิ่งไป ก็จะเกิดรอยเป็นจุด เป็นรอยยาวๆแบบนี้นะ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นำให้ พี่ๆเพื่อนๆให้ชมอีกทีนะครับ <coughs> ดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นเป็นผลึกเลยนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้น ดูจากเนื้อน่าจะปี สองพันห้าร้อย นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ